ปลาทูจ้าปลาทู20 25ตัวใหญ่ๆเลยจ้า ไปเรื่อยๆคนละเข่ง2เข่งเมื่อกี้เหมาไป5เข่ง5แพ็ค เอาไปให้หมาให้แมวพะนะ โอ้ยคนหมวกเหล็กเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหลายแห้ง
ห้าแล้ว ห้าเป๊ะห้าเป๊ะ
ปลาทูจ้า20 25เลยจ้าวันนี้ตัวใหญ่ๆนะ30 40หมดละ
ได้ไหมคะ ดักแด้ค่ะ
มีดักแด้ด้วยนะครับดักแด้ก็มีดักแด้มันโปรตีนสูง
แด้นะคะ20ค่ะ
<laughs>
ปลาทูนึ่งก็มีค่ะ มันค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
20 บาทพี่ขีดละ20ค่ะ มัน ดักแด้ได้